เฮ้ยกูดวงดีหรืออะไรเนี่ยแล้วทำไมมันออกแค่4ดาววะหรือว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ดวงดีแล้ววะเนี่ย โอ้ยผมว่าแค่ได้สีทองนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เฮ้ยทำไมมันมีแต่ฮาร์กวะเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม ไม่ติดเลยวะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ยพิมพ์ไม่ติดเลยอะพังแล้วมั้งทำไมไม่เข้า Mercular หาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแต่ Mercular ทั้งนั้นแหละก็ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่ใช่ละ
ก็เพราะว่า Mercular เขามีแต่ของดีๆ gadget สดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊ก PC ราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อ Mercular เลยครับ Mercular Mercular gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular จำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้า gaming gear ต้อง Mercular เลยครับพิเศษสำหรับช่วง 15-31 มกราคมนี้ทางช่องของเราจัดกิจกรรมพิเศษร่วมกับทาง Mercular แจกหูฟังและ controller สุดเจ๋งจาก HyperX เพียงร่วมกิจกรรมกับเรากติกาหน้าเพจเลยครับอย่าลืมมาสนุกกันละเจอกัน โอเคครับผมมาแล้วครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับลองสุ่มเล่นดูดีกว่ามาเผื่อออก ว้าวอลังอะดิ เอ้า อุ้ยเฮียเอ้ยแล้วไปออก โอ้โหออกทองไอ้สัสแต่ว่าไปออก เอฟเฟกต์ติดตัว artifact เมื่อ skill คิงบัต ทำงานจะล่าเอฟเฟกต์อมตะให้ตน3วิ ถือว่าเท่อยู่นะ เฮ้ยโคตรดี เอ้ย เอ้ยกูดวงดีหรืออะไรเนี่ยแล้วทำไมมันออกแค่4ดาววะหรือว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ดวงดีแล้ววะเนี่ย เมื่อใช้โอฮูดมีโอกาส 10% ที่จะใช้ skill อีกครั้ง นี่ buff คี PVE ตัวเดิมเลยเมื่อถูกโจมตีจากศัตรูที่ถูกยั่วยุหากศัตรูที่โจมตีไม่มีเอฟเฟกต์ลด damage ที่ทำได้อยู่จะลด damage ต่อดิ โอ้ยแสดงว่าทองอ่ะดวงดีจริง ไปต่อ ทอง5 ดาวบ้างดิ โอ้หากอีกแล้วไอ้เหี้ย หากสมาชิกถูกไฟช็อตจะใช้เดียซอง cooldown 30 วิอ๋อ5 ดาวต้องสีแดงเหรอผมก็ไม่เคยเปิดได้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกัน โอเครู้เรื่อง ไล่เกาะเท่ากับ 10% ของ HP สูงสุดของตนให้สมาชิกคืนชีพนาน 8 วิ ไล่เกาะที่คืนชีพอ๋อชุบใครแล้วก็บวกเกาะให้ด้วย อันนี้เราเคยใช้อยู่นะ เย้ เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย ยั่วยุศัตรูด้วยวายคลัชจะยั่วยุศัตรูรอบๆ ไปต่อ แตก ทำ damage เพิ่มขึ้น 10% ใส่ศัตรูที่ติด CC ท่าขวานอันนี้ก็มีโอกาสได้ใช้อยู่ เมื่อโจมตีนะเรดาร์ศึกชิงแดงจะทำ damage เพิ่มขึ้น 30% เอาแล้วก็ลดลงอันนี้คือแบบ เถื่อนในช่วงระยะเวลาแรกแล้วก็จะเริ่มกากลงกากลงกากลง อยากได้ของ5ดาวสักตัวหนึ่งอะ หากอัตราส่วน HP ปัจจุบันของตนเท่ากับ 80% ขึ้นไปเพิ่ม HP อุ้ยนี่แรงอันนี้ดีอันนี้ของสายเวทผมใส่ให้กับไอ้นั่นอยู่ ต่อเลย เอ้ยไม่มีเลิกครับ แดง โอ้โห ตัวปืนเมื่อโจมตีติด critical งานโจมตีด้วย skill จะลด cooldown skill ของตนเองลง 10% โจมตีด้วย skill จะลด cooldown 10% การ ลดเวลา cooldown skill จะทำงานเพียง1ครั้งแม้จะโดน critical ศัตรูหลายครั้งในคราวเดียวก็ตาม cooldown 14 วิอ๋อปั๊บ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 ไม่เกี่ยวลด 10% แค่ทีเดียวแล้วยิงเรื่อยๆแปะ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 ใช้ไอ้พวกจุดอ่อนไม่ได้ตัวนี้ โอ้ยผมว่าแค่ได้สีทองนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ กล้าหาญเพิ่ม Attack ทีละ7หน่วยต่ออัตราส่วน HP ปัจจุบันของตน7หน่วยต่อ 1% 70 ต่อ 10% 100% ถ้าเลือดเต็มตลอดก็700หน่วยเหรอ ให้กับพวกขวานเหรอ เดี๋ยวกูยังไม่พูดเลยไม่แดงเลิกจริง เฮ้ยเว้ยขอโทษครับ เฮ้ยเริ่มแปลกๆแล้วว่ะ ทะลวงหากโจมตีเป้าหมายที่มีอัตรา HP เท่ากับ 90% ขึ้นไปจะโจมตีทะลุเกราะก็คือถ้าแม็กเลือดเท่านั้นนะถ้าเกิน 90 ก็ไม่นั่นแต่ถ้าอัพไปอีกมันอาจจะลันลงมาได้มากสุดผมว่าน่าจะ 80เฮ้ยทำไมมันมีแต่หากวะไม่ใช้ Gadget Hot Thorn หาก HP ของสมาชิกต่ำกว่า 30% จะฟื้นฟู HP เฮ้ยมันมีแต่หากวะ โอ้ my god ธนูเหมือนเดิมโทเทมเสริมพลังเหมือนเดิมยกเว้นรูนเกาะ เอ้ยแดง อุ้ยลิงมืด เมื่อใช้ skill โจมตีศัตรูที่มีเอฟเฟกต์ลดพลังระดับ2ขึ้นไปจะบล็อกเอฟเฟกต์ลดพลังนาน7วิ อุ้ยตึงอยู่เปล่า ว่าลิงมืดว่ะ ราชาวานอน หิวแสง เมื่อโจมตีศัตรูที่มีเอฟเฟกต์ลด def 2ระดับแล้วมันก็ไล่ลด def อยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ ตีลด def จะทำไม พอลด def จะบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลัง บล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังก็คือติดห่วงเหรอ เชียวมานอน เอาให้ครบการันตีไหม ไปดูใน ไปดูในร้านค้าดิเผื่อมีให้แลก จะไม่ต้องเปลือง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้มันต้องใช้พาสสมรภูมิถึงจะแลกได้แล้วเหรอ ผมเข้าใจถูกไหม อ๋อถ้าไม่มีพาสจะแลกได้เฉพาะอันนี้เหรอ อ๋อ เดี๋ยวนี้ต้องมีพาสด้วยเหรอสมรภูมิอ่ะ ไม่มีว่ะไอ้นั่นถ้าไม่เติมเงินก็น่าจะต้องซื้อเอาแต่ผมอยากเปิดให้ครบการันตีอ่ะผมขอเปิดให้ครบการันตีแล้วกัน โอเค ม่วง กล้าหาญเพิ่มเดฟ ตามสัดส่วนเลือดเหมือนจะดีเลยนะ สรุปว่ามันไม่ใช่สีแดงนะเมื่อกี้ มันก็เป็นสีทองธรรมดานี่แหละแต่ว่ามันก็5ดาวเฉยๆ โอเค อุ้ย reload ไม่จบตี critical อ๋อลด cooldown กู้ชีพ ยืนหยัด ประสาน อู้ หากอีกแหละ มันซ้ำนะเนี่ยเอาจริง รับลูกแก้วผนึก artifact สีทอง โอเค summon สีทอง อัตรา 0.5 หมดเลยเหรอ ที่ผมมีโอกาสได้สีม่วงด้วย อ๋อ ก็คือ artifact แม่งมาแค่นี้อยู่เลย เฮ้ย artifact มันมาแค่สีทองมันมาแค่ตามนี้อยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน แวม เมื่อโยยุศัตรูที่ถูกโยยุหากศัตรูไม่มี effect damage ที่ทำได้อยู่จะลด damage จบสิ้นวัยรุ่น วัยรุ่นวัยโก อุ้ย เมื่อไล่เอฟเฟกต์เสริมพลังสามารถซ้อนทับโอเคประทานพร ไล่เกาะ 10% หาก HP สูงสุดของตน ไล่เกาะเท่ากับ 10 HP ของตน อุ้ยนี่ใส่กับเงือกอะเนาะยอดเยี่ยม หลังเริ่มการต่อสู้ใน arena ศึกชิงแดนเพิ่ม Attack จะเพิ่มขึ้นทีละ 50 หน่วยทุกๆ 10 วินาทีสูงสุด 15 หากตาย reset ใหม่อุ้ยก็ดี เมื่อไล่เอฟเฟกต์เสริมพลังที่สามารถซ้อนทับ ได้ โอเค อันเดิม reload skill 10% จำได้ ผู้พิทักษ์ เมื่อไล่เอฟเฟกต์เสริมพลังที่สามารถซ้อนทับได้ ต้านคี เอฟเฟกต์นักเวทไม่ดีจานบวก 1,500 ดีกว่า บวก 1,500 มันคืออะไรอ่ะ support เมื่อปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังของ เมื่อปลดเอฟเฟกต์จะเพิ่มความต้านทานของเป้าหมายขึ้น 20% 4 วิ เหมือนกับเอาไฟกดอย่างเงี้ยเหรอ ทรหดเพิ่ม def ที่ตนเสียไป ยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึก อันนี้เหมือนอันแรก ทรหดก็เหมือนกัน ขยายการควบคุมจากสายเวทเมื่อติด เอฟเฟกต์ CC เพิ่มระยะเวลาเอฟเฟกต์ขึ้น 15% ไม่มีผลต่อเซต rune สิ้นท่า อย่างนี้เราใช้กับ ไอ้นั่นได้ปะ จินแสง เหมือลอยกับพวก skill debuff นานขึ้นน่ะ แผนแห่งอนาคต ฮึดสู้ CC reload ลด skill 10% มี attack 1,000 หน่วย อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ผมใช้อยู่ ใช้ให้ออมไอ้มืดใช้อะ จินแสงเป็น sup ใช้ไม่ได้ครับ อ๋อ เออว่ะจินแสงมันเป็น sup นี่ว่ะ ผมก็ลืมเมื่อทำคือทำนี้ อ๋อ เมื่อกี้เราได้ขั้นต่ำคือหายากมาเลย วัยรุ่นวัยเซ็ง นะวันนี้ก็คงต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมนะครับผมยังไงถ้าพี่ๆยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ Summoner War Chronicles นะครับผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างบนนี้เลย หรือว่าพี่ๆที่ดูช่อง YouTube อยู่ก็คือข้างล่างตรงนี้เลย ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนครับปวดขี้มากๆเลยอย่าลืมดาวน์โหลด Summoner War แล้วมาเจอกันใหม่นะครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับ